ฮัลโหลก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง YSM Thailand นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ นะครับเพจวัดองศาแคมนะครับ ซึ่ง นะครับ บางคน นะครับที่เป็นช่างนะครับ หรืออาจจะทำรถตนเองนะครับที่ไล่รถอยู่ ไอเพจวัดองศานะครับ มันสำคัญยังไง มันควรมีหรือไม่มียังไง มีแล้วทำให้รถแรงไหมอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับมาตอบ ในมุมมองของผมนะครับ ว่ามันดียังไงอะไรยังไงยังไงยังไงนะครับ ในมุมมองของผมที่ผมเคยใช้นะครับ ผมก็ใช้มาแบบ ก็แบบสัก ระยะหนึ่งนะครับ ก็นานแล้วนะครับ เพราะว่าก็ใช้แบบ ก็นานนะครับที่ผมใช้นะครับ ซึ่งมันทำให้รถเราแรงขึ้นไหมยังไงนะครับ ซึ่ง เพจ วัดองศานะครับ มันก็ชื่อมันตอบ <laughs> นะครับ ตอบมันอยู่แล้วนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือ มันใช้นะครับเอาไว้วัดองศาแคมนะครับ เอาไว้วัดองศาแคม ซึ่ง การวัดองศาแคมมันทำให้รถเราแรงไหม มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เกี่ยวกับความแรงนะครับ เพราะว่ามันมีหน้าที่เอาไว้วัดนะครับ ซึ่ง แล้วเรา จะวัด ทำไมยังไงนะครับทำไมเขาถึงวัดกันนะครับ ก็คือนะครับการวัดองศานะครับ เราจะได้รู้ว่าองศาตัวนี้นะ มันแรงไหมนะครับ ซึ่งนะครับ เราตั้ง นะครับ มาร์กบางทีข้อที่เราผ่านการ นะครับเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนก้านนะครับ บางทีเขาอาจมาแบบมันก็มีการเคลื่อนนะครับ มันก็ทำให้นะครับองศาแคมเปลี่ยนไปนะครับหนึ่งนะครับเปลี่ยนไป ซึ่งถ้าเรามีข้อมูลนะครับ ในการทำรถอย่างเช่นสเปคนี้ นะครับสเปคนี้เราใช้แคมตัวนี้องศาอย่างนี้ นะครับ รูพอร์ตอย่างนี้อะไรแบบเป๊ะนะครับ เรามีข้อมูลของเรานะครับ ซึ่ง บางเคสนะครับ เราไปเปลี่ยนทำอีกเครื่องหนึ่งนะครับ อีกคันหนึ่ง วิ่งไม่ออกนะครับ วิ่งไม่ออกทำไมนะครับถึงวิ่งไม่ออกบางทีนะครับ องศาแคมมันเปลี่ยน นะครับ มันไม่ตรงกับอีกเครื่องหนึ่งที่เราทำแบบแรงนะครับ มันก็ทำให้รถของเราแบบไม่แรงได้นะครับ ซึ่งถ้าเรามี อุปกรณ์ในการตรวจเช็คนะครับ เราก็รู้นะครับว่า นะครับ มันตรงหรือไม่ตรงอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราแบบถ้าเราใช้เป็นนะครับ มันก็จะทำให้เราแบบทำรถ ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าเราแบบวัดได้แต่เราใช้ไม่เป็นนะครับ เราไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับ มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับ ถ้าเรารู้นะครับ เราก็แบบ มันทำให้เราสะดวกในการทำงานนะครับ สะดวกนะครับ ซึ่ง บางทีแคมนะครับ เราถ้าในกรณีที่ นะครับ เราซื้อของเขามาใช้นะครับ บางทีเขาทำเขาเจีย อะไรยังไงนะครับ บางทีองศาเขาเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่แบบเดิมที่เราใช้ นะครับ แต่เราไม่มีเครื่องมือเราก็ไม่รู้เลยนะครับ บางทีแบบทำไมมันวิ่งไม่ออกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ทำถูกแล้ว บางทีแบบองศาแคมที่เขาเจียมาที่เขาส่งมามันเพี้ยนนะครับ มันแบบ ถูกปรับเปลี่ยนก็เป็นไปได้นะครับ ทุกอย่างมันแบบ ก็คือถ้าเรามีเครื่องมือเราตรวจเช็คได้นะครับอย่างรถหัวฉีดนะครับ แรงดันปั๊มติ๊ก แรงหรือไม่แรงเราแบบ ฟังเสียงมันก็ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องแบบมีเกจวัด มันก็ทำให้มันไม่ทำให้เราหลงครับ เรารู้เลยนะครับว่าแรงดันของเรา มากหรือน้อยนะครับ อย่างเช่นตัววัดกำลังอัดนะครับ มันก็เอาไว้วัดนะครับ แบบ มากหรือน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ มันทำให้เรามีตัวเลข มันไม่ได้ทำให้รถเราแรง แต่ตัวเลขมันทำให้เราไม่หลงทาง มันทำให้เรารู้นะครับ ว่าต้องเติมหรือว่าเอาออกอะไรยังไงนะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างเคสที่เราเจียแคมเองนะครับ การเจียแคมมันก็ คลาดเคลื่อนได้นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเองผมจะเมื่อก่อนผมก็คือแบบผมเจียเองแล้วก็สั่ง ลงกลึงแบบสั่งเจียองศาที่เราต้องการนะครับ บางทีแบบเราตรวจเช็คมันก็มีโอกาสที่แบบเพี้ยนนะครับ อย่างปัจจุบันผมก็ไป นะครับ ไปใช้แคม CNC นะครับ ก็คือผมสั่งผลิต สั่งให้เขาผลิตแบบองศาที่ผมต้องการนะครับ อย่าง CNC มันก็จะแบบโอกาสที่มันเพี้ยนมันก็น้อยนะครับ แต่ยังไงผมก็ตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็ค ก็ต้องมาตรวจเช็คแคมด้วยนะครับ องศานะครับ ทุกอย่างมันแบบมันมีโอกาสแบบเพี้ยนได้นะครับ ถ้าเรามีเครื่องมือนะครับ บางทีแบบมันเพี้ยนแบบ เพี้ยนเราก็แบบบิดแคมก็ได้บิดแคมอะไรประมาณนี้นะครับ ตั้งไว้ให้มันองศามันกลับมาที่เดิม มันก็แบบ ไม่ทำให้เราแบบลงทะเลนะครับแค่นั้นเองนะครับ และบางทีแบบเราเปลี่ยนองศาเราเอาไว้ test นะครับ test แคมนะครับ ลองไปใช้องศาใหม่ๆครับไป test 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 มันดียังไงอะไรยังไงนะครับ อย่างเช่น test แล้วมันดี เรามีข้อมูลเราเก็บเราก็เอามันไปพัฒนาได้ นะครับแค่นั้นเอง นะครับ แต่ถ้าแบบ คนใช้งานทั่วไปนะครับ ถ้าแบบลูกค้าอย่างเช่น เราเป็นลูกค้านะครับ บางทีมันก็ เราไม่ได้ทำรถเองนะครับ อุปกรณ์พวกนี้มันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากนะครับ อย่างเช่นถ้าเราเอาไว้ศึกษาก็ซื้อได้นะครับ มีเก็บเอาไว้ได้ แต่มันก็แค่แบบเสียตังค์แค่นั้นเองนะครับ ก็คือมันก็คืออุปกรณ์ใช้นะครับ เพื่อความสะดวกแค่นั้นเอง แต่ถ้ารถเดิมบางทีมันก็ไม่ค่อยจำเป็นนะครับ มันก็แล้วแต่นะครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ